สวัสดีพี่น้อง วันนี้พ่อบ้านเพิ่นไปการพี่น้องเอ๋ยหมานหมานได้แมงกุดจี่ ไปการแมงกุดจี่น้อย ได้หลายพี่น้องเอ๋ย แมงกุดจี่น้อยได้เป็นกิโลพุ้นละหมานหมานหมานเลย หาอยู่หากินพี่น้องเอ๋ยหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา บ่ได้โคเพื่อเป็นอาหารเพราะเคยกินตั้งแต่น้อย พ่อแม่พาเคยกิน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนาะสำหรับผู้ไม่ชื่นชอบก็ มีเป็นเพอนะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้ออยู่ที่หนองกกเหลืองรีสอร์ทเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็แวะมาได้พี่น้องเอ้ย มาโค ตำแจ่วเผ็ดๆแล้วก็กินกับ อุดมสมบูรณ์พี่น้องจึงมีแมงกุดจี่ถ้าพื้นที่บ่มีแมงกุดจี่ก็ มีได้อุดมสมบูรณ์หมานคักหมานคัก พ่อบ้านเพิ่นไปการเนาะตามท้องไร่ท้องนา อยู่ไร่เนาะอยู่นานอนนาพี่น้องเอ้ย ไร่อยู่นาคือเก่า